2 โล
สถานการณ์ทางวังโป่งนะครับ อันนี้ผลงานทั้งแพ
2 โลได้
ลูกค้าเหยื่อนะครับ อะไรนะครับ อะไร2 โล
ตัวละ2โล
ตัวละ2 โลบ่
ครับนี่
ครับลูกค้าเพิ่นนั่นซื้อเหยื่อมาขึ้นแพ
แจ๋วแจ๋วครับ
ได้เท่าไหร่ครับนี่
27
ได้27 บาทโถ
27 นี่ ครับแม่ไข่ผมปล่อยครับ
โอ้ไม่ไข่ปล่อย
ครับ
ปล่อยสู่ขึ้นไอ้สู่ธรรมชาติบ่
มันขาดครับ มันขาดครับมันแรง
โอ้มันขาด
ครับมันขาด
แต่ 27ทางนะครับ นี่หน้าเพิ่น
นี่ นี่ตัวงาม
เอาเหยื่อน้ำ10 โลว่านี่เกี้ยงตับบ่
เทียบ
แม่น
โอ้เหยื่อเบิดพอดี
กินดี
กินดี
เบิ้ลสามเหมือนไม่เบิ้ลสอง
ดีอยู่ดี
เบิ้ลสาม
เบิ้ล ส่วนมากเบิ้ลสอง
ไอ้อยู่บ่กินหลังละ2ตัวเนาะ
ว้าย
ปลาไว้ตอนเช้าน่ะขอปูอีก4
ครับ
ตัวได้ 2 ตัวไหม
ได้สอง
ครับ
มันเข่าเหมือนมัน
โอ้นี่ก็น่านี่ทีมนี่เพิ่นมาตอนครับทั้งแพบางปู สำหรับผมก็ลงไม้ปุ่นนะครับไม้เก่า ปลาก็ยังเข่าอยู่นะครับทั้งแพผู้ใด อยากมาก็มาติดต่อให้แพเพิ่นเอานะครับ นี่ผลงานลูกค้าเอาเหยื่อนำได้27หางนะครับ ตอนมา สบายตอนกลับก็ลำบากนิดนึง <laughs> ได้พายเยอะ ครับแพ
เข้าไปเลยดิ
บอสก็ตีเนาะ ปลาคือว่าเขาเอากินได้อยุแพแท้
เอากินสามตัวไม่ต้อง
ครับ
โอ้ รถขึ้นหนาเงื่อนแก
งาเงื่องเลย ขนาดท่านได้เอาขืนได้นี่ ป้า27หาง งามงาม27สนะ <laughs> สำหรับในซี่ตัวก็จักโรยละ ยูหัน ลงแพ้ใส่ครับ โอ้ซุ่มมือว่านนี่ โอ้ซุ่มมือว่านนี่ได้21 22ตัว ครับ ป่ามันขึ้นได้มือเราอยู่ผู้เดียวพ่อม
เอาเวลาเสียวปลาสิ
ขันอยู่ผู้เดียวมันเอาพอท่าน
ฮะ
หนูหลายบ้าน พอกัน ตู้ขายบ่สั่น
ปลาเอาให้แล้วแก้แล้ว
งวดหน้าจะได้หมานหมาน
ครับแมนแมนแมนเอาให้กันกินรวด ได้หลายผู้ได้หลายเอาให้รวด
เดี๋ยวไปต้มใส่ เอา เอานี่เอา
เอาอีก
เอา
<laughs>
งวดหน้าจะได้หมาน
เอาไปหลายๆ
ครับไทแพร่เพิ่นกำลังสิลงแพ ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้ด้วยครับหามีคนอยากมา วังโป่งว่างนะครับไม้ก็ว่างอยู่ผู้ใดอยากมาก็มาได้วังโป่ง ปลาก็กินอยู่กินทั้งห้าง มันก็กิน เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วเนาะมันก็เลยห่าง
บ่เหรียญอยู่ดอกบ่ถือว่าห้างดอก
แม่น
ปลา หม่องอื่นบ่กินปลานี่ดอก
แม่น
โอ้ยห่านอยู่ดอก
บ่มีหม่องใดกินทอยอยู่นี่ดอกปลา
คนว่าสิมาได้50 60ตัวเขา
คันไฟตอนผมไล่สดนั่นมารวด
เมียนอยู่
ตอนผมไล่สดนั่น
ประจำปานนั้น
ครับ
ซ้ำนี่ก็
ย่านตะนอกก้อนน่ะแม่คน
ซ้ำนี่มันดีแล้วได้เรียนซ้ำนี่
ครับ
เสียเงินหลายกว่านี้ยังบ่ได้เรียนปานนี้
ผมมาไฟนั่นโอ้ยรอบตอนผมไล่สดลงหลายๆ กับลูกค้าได้30กว่าผมได้41ตัว
เออ
ครับนี่ ผมก็ลงไม้เก่านะครับว่างอยู่ จังหวะก็กดปฏิ นี่ว่าง มีแต่ผมลง
โอ้ยวัน
มาเมื่อเช้านี่บ่มีผู้ใดเลยอยู่นี่ว่าง
ก็สนิทตัว
ว่างแล้วผมก็ลงเลยนี่7 คัน ว่างโปร่งว่าง
อันนี้ตีไปยังไงนี่
เทิงๆ
ตีกลางสิ
ผมตีบ่ตีใส่หลัก
โอ้ ตีบ่อยมันถึงเสียกสิ
แม่นบ่ถึงเสือก
เขานั่นตีเขาช่องนั่นมั้ง
ถือขาดติ ถือขาดดูอยู่หันก็มีคนลงนะครับเทิงขึ้นไปหัน
เอาของผมกันนั่นดิ นั่นก็เป็นแฟนของเขาเนาะนั่น
เขาเจ้าก็ได้อยู่3-4 ตัวแล้วเห็นเขาอยู่
นี่เขาว่านทุ่มเขาจะตีเขาตีเขาก็เป็นแฟนเนี่ยมองเรือ
ว่าง
โอ้แฟนเนี่ยก็ดีแต่ว่า
เหาะบักใหญ่อยู่หัน ครับ บางโป่ง ผู้ใดอยากได้เหยื่อมาเอาเด้อครับเด้อ เหยื่อสวายดับ ผู้ใดสนใจเหยื่อตอนนี้ผมอยู่ว่างโป่งนะครับมาเอาได้
มึงว่าเหมือนไปถามซื้อปลาเลยปลาบ่
เออเขาเจ้าเอาให้อยู่ตัว
เอาไปหาตัวนึง
เอาให้แล้วบ่เออเอาให้มันไปกิน
มันคือหัวเสือซอยสองตัว
บ่ โอ้เอา ปลาให้เขาไปต้มเขาเจ้าก็เอาให้คือกัน พูดมันได้3 ตัวซะน่ะ <laughs> ได้หลายก็ซุมมานอนซีกลางคืนตัวนี้ <laughs> ขอบคุณสำหรับผู้ที่เขามารับชมนะครับ เดี๋ยวมันสิกดขั้นให้เบิ่งบ่ตอนไลฟ์สดนี่ เดี๋ยวลักมาให้นะ
ฟัง
รอลุ้นนะครับรอลุ้น ลงเงียไม่แรกนะครับผม ลงเงียไม่แรก
ผู้ใดสู
27
โอเค
ทีมนั้นได้21 22ตัว
ก็เลยทายถึงแพร่ป่ะ
ใช่
อันได้นะคือว่าทายหลุมไม่แพ้
ไปยัง
ไม่นัดนะ
ไปยัง
เขาทายรูปแพ้มึงเนี่ยเดี๋ยวจอกแพ้
โอ้ถ่ายให้เบิ่งแล้ว
ส่งให้มันหรอปะ ฮะ
นัดใส่
มึงนัดอันนายนัดผู้บ่าวปกติ
โอ้ ยัง ถ่ายรูปส่งเฮ็ดหยัง
ไม่เดี๋ยวฉันแช่เดี๋ยวจองแค่
เอ้า ก็แพ้ก็เห็นอยู่หั่นเด้มื้อนั้น <laughs> ก็มาอยู่
หมู่เขาจะเห็นปะ อืมเอาของให้ปู่กิน
เอาให้เพิ่นเนี่ย
อ่ะ อือเอาข้าวสุด เอาเพิ่นไม่กิน
ใส่ ดูเพิ่นร้านได้มันหมาน ปิ้งไก่
แบบเบคอนเมื่อ
ข้าวให้ปู่พี่น้อง รอลุ้นนำกันรอลุ้นนำกัน ขอบคุณสำหรับ23คนเข้าดู ป่าบอนนะครับผม ป่าบอนอยู่ ครับบรรยากาศฟังโป่งนะครับผมไม้โล่งอยู่ ไทยแพร่เพิ่นกับผม หิวปลาอยู่
เขาจะมาไปดึงเลย
บ่ล่ะบ่
ที่เราเรียกเขาว่ากับระบ้าประเดี๋ยว ไปตามตัว
ผู้ใด
ที่หน่อยขึ้นมาแล้ว
คือว่าหันนี่
อืม
คือมาเอาปลาน่ะ อ๋อ ก็สิได้อยู่หั่นล่ะมักปลาแดกก็เลย
นอนเงียบเงียบ ไปได้ไหม
เบิ่งสิกดบ่จักหลังบ่ ไต่ยักษ์โตแล้วครับเสี้ยนโจ ย่างครับสักกะลงเบ็ดครับผม สักกะลงเบ็ดสักกะลงเบ็ดมาเมื่อเช้านี่ไม้ลง มาบ่มีผู้ใด มา สงสัยเป็นแปลกๆ แต่ก็จังได้กะ ต้องกินนะครับปลาต้องเพราะว่าทั้งแพร่กินอยู่นี่ก็ต้องกิน
ปิงดุ ปิงดุปิงดุ เอาลง
เงียบเงียบ ยังเงียบอยู่